สวัสดีบรรยากาศตอนหัวค่ำวันจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เวลาในตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นค่ะทุกคน ลมพัดเย็นๆสบายๆค่ะ ไม่หนาวมาก วันนี้อากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่จังหวัดทิชิโนนะคะ หมู่บ้านของพวกเรา ให้ดูบรรยากาศให้ดูวิวก่อนนะคะ ดอกฟันสิงโตก็เหลืองเต็มสวนเลยค่ะตอนนี้ คือมองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามค่ะ หญ้าดอกหญ้าก็กำลังขึ้นเต็มเลย อันนั้นเป็นดอกเชอรี่นะคะทุกคน นี่ ขาวเต็มต้นเลยค่ะ เสียงจิ้งหรีดก็กำลังร้อง วันนี้แม่ลินมาอยู่ในสวนผักก็จะเอาผักมาปลูกค่ะ นี่ก็เป็นผักใบโหระพาฝรั่งนะคะ เป็นใบเบซิลเนาะ แล้วก็ใบพาสลีย์ค่ะ ก็จะเอามาปลูกในสวนนี่แหละ เป็นผักกระถางที่พวกเราซื้อมากินค่ะทุกคน แล้วก็เรากินยอดไปแล้ว <laughs> ก็จะเอาใบมาเอามาเอาที่เหลือนะคะ มาปลูกในกระถาง เอ้ย ที่เหลือในกระถางเอามาปลูกลงในสวนนี่ค่ะ หลังจากที่สามีอ่ากลับหน้าดินให้แล้ว เอาปุ๋ยขี้ไก่มาโรยให้แล้วค่ะ นี่รอแต่ขึ้นแปลงแล้วก็มาทำ เอ่อ เอาเมล็ดมาปลูกอย่างเดียวค่ะ เอาเมล็ดเอาต้นกล้าผักมาปลูกอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นผักชิกอเรียก็คือผักขมนะคะ เป็นประมาณว่าผักผักกาดขมบ้านเรานั่นแหละ ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ก็รอดตายจากหิมะมา ยังเหลืออยู่ แล้วอันนี้ตรงนี้ก็เป็นสลัดค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ เยอะเลย นี่ แล้วก็แม่ลินก็ไม่รู้ กะว่าจะเอาผักสองอย่างนี้มาปลูกตรงนี้ค่ะ เอ่อ ผักอันนี้ นี่ โหระพาฝรั่งนี่แหละ แล้วก็ใบพาสลีย์ นี่ค่ะ ใบพาสลีย์ สองอย่าง เอามาปลูกข้างๆสลัดเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้แหละข้างๆกันนี่แหละ ปลูกผักง่ายๆค่ะ <laughs> มันมีกระถางอยู่แล้วเนาะ มันก็เป็น เป็นพุ่มอยู่แล้ว เราก็ปลูกง่ายนิดเดียวค่ะทุกคน ขยับมาตรงนี้อีก นี่ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกไว้เผื่อว่าเขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าคืนนี้ฝนจะตกนะ เราก็ต้องมารอดูกันค่ะว่ามันจะตกหรือไม่ตก ถ้าฝนตกก็ดีไป แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าดินมันเปียกมันชุ่มอยู่ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารก็จะมาเริ่มทำแปลงปลูกผักค่ะทุกคน นี่ผักอันนี้นะคะ ผักกาดขมนะ ชิกอเรีย เอาไปแกงเป็นแกงแทนขี้เหล็กก็ได้นะคะนี่ สวยงามเลยนะ ใบใหญ่มากค่ะ อันนี้รอดตายจากหิมะ รอดตายจากฤดูหนาวค่ะ นี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีผัก อะไรนะที่เขาใส่ข้าวต้ม นี่ก็เป็นสลัดเหมือนกันที่รอดตายเหมือนกันค่ะ นี่ เหลือเยอะอยู่ อุ้ย ของแปลงนี้เขาปลูกแล้วค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นปลูกมันฝรั่งเนี่ยเขาใส่เชือกไว้แล้วค่ะเนี่ย ขึงเชือกเลย เดี๋ยววันจันทร์เราก็จะมาปลูกเหมือนกัน นี่ บรรยากาศยามเย็นกับแปลงผักสวยๆค่ะทุกคน ผักเขียว อย่างงามเลย แล้วตอนนี้มะลินก็จะไปเก็บ เอ่อ เก็บเอาผักชีล้อม ไปลวกกินกับน้ำพริกค่ะ สำหรับเย็นนี้ ไป ไปเก็บผักชีล้อมกันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ผักชีล้อมยอดอ่อนๆนะ เราก็จะเก็บเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนี่ค่ะ นี่ ไปลวก กินกับน้ำพริก นี่ค่ะ ช่วงนี้ผักป่าเกิดเยอะเลยกินไม่ทันกันเลย เดี๋ยววัน เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแวะไปเก็บ เอ่อ ไปเก็บผัก ไปเก็บผัก เอ่อ ผักอะไรนะ ผักเสี้ยนอีกค่ะ ผักเสี้ยนเอามาทำ ไปทำซอส นี่ <coughs> ลวกกินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ ผักเสี้ยน แต่ผักชีล้อมเนี่ยแม่ลินจะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าจะชอบกลิ่นของเขา บางคนก็จะไม่ชอบเนาะ แต่เราจะชอบมากเลยนะ อันนี้ก็ <laughs> อยู่ในสวนของเราเองเนาะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีขี้หมาหรือเปล่า <coughs> เสียงจิ้งหรีดนะคะทุกคน จิ้งหรีดก็ร้อง เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆก่อนค่อยจะลงมากางเต็นท์นอนในสวนสักคืนค่ะ คนเดียว <laughs> เพราะว่าลูกสาวคงไม่มาด้วยหรอก มาลองทดลองนอนคนเดียวดูสักคืนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้มันหน้าร้อนกว่านี้ก่อน จริงๆเราชอบนอนเต็นท์นะคะ แต่ว่าไม่มีเพื่อนนอน แฟนก็ไม่โอเค เพราะว่าเขาจะ <coughs> มันจะแข็งเขานอนไม่ถนัด เขาก็ไม่อยากนอนด้วย เขาก็เลยไม่นอนค่ะ นี่ ยอดงามๆทั้งนั้นเลย ผักชีล้อม นี่ ตำแยก็มีนะ ต้องระวังตำแย เอ้ย นั่น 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 โอ้ย โดนละ หอมนะ ผักชีล้อมเนี่ย โอ้ย ตำแย โดนตำแยแล้วค่ะ ไอ้ยะ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ เข้าหน้าร้อนแล้วก็กินผักป่า กินหญ้า กินอะไรตาม ตามสวน ตามสวนไปนะคะทุกคน <laughs> คนชอบกินผักป่าเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ นี่ ใบงามๆ ยอดสวยๆ เอ้ยอะ ตำแยอีกแล้ว อุ้ย นี่ อสรพิษ <laughs> โอ้ย โดนไปสาม อุ้ย ตาย นี่ค่ะ ผักชีล้อม นี่ นี่ก็เป็นดอกไม้ของคุณย่าค่ะ อ่า ดิฉันโดนตำแยค่ะทุกคน อันนี้เป็นดอกทิวลิปของ สวนนี้ สวยมากค่ะ นี่ เดี๋ยววันหลังเราจะเข้าไปข้างในไปถ่ายรูปดอกอันนี้หน่อย อุ้ย ไปดูตรงนี้อีกค่ะ ชีล้อมตรงนี้ อายะ โอ้ย ตรงนี้แก่แล้ว แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศสวนผัก ยามเย็นนะคะ แล้วก็ผักชีล้อมที่เก็บได้เมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคน นี่ก็ได้ประมาณกำกำมือหนึ่งค่ะ หยุบมือหนึ่ง แต่ว่าพอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ลินก็จะเอาไปผัดใส่ไข่ แล้วก็ตำน้ำพริก หุงข้าว แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะสำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้ ก็ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูบรรยากาศอีกรอบนะคะ แล้วมะรินก็จะ ลาไปทำกับข้าวค่ะ ขอตัวไปทำกับข้าวก่อน กับดอกไม้สวยๆนี่แหละค่ะ ดอกหญ้าดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ทุกคนสีม่วง รู้แต่ว่าสวยมากเลย นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกับมะรินใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบแบบนี้ก็กดติดตามให้กำลังใจมะรินได้นะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ได้ค่ะ ลาไปแล้วนะคะสำสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีค่ะ